โอ้โห นี่เสียงเบสแน่นมากๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัว compare กับ Redmi Soundbar มันดูพรีเมียมกว่าเจ้าตัว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More ของที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับผมชิ้นใหญ่มากๆ นี่โอ้โห นอกเฟรมกันเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็น soundbar ของเสี่ยวมี่นะครับ นี่มีตาหมี่เจียอยู่ตรงนี้ด้วย มาแกะกล่องแล้วก็ใช้งานกันหน่อยดีกว่านะครับผม ถ้าเกิดว่าดูตรงเนี่ยใต้ทีวีผมนี่คือตอนนี้มีเยอะมากแล้วไม่รู้จะวางไว้ไหนแล้ว ถ้าเกิดว่าวางข้างหน้าไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องวางหลังทีวีนะครับผมนี่ มาดูกันก่อนเลยทุกวันนี้มีตรงนี้ IR Remote ของ Xiaomi นะครับผมแล้วก็จะมี RM Mini 3 นะครับก็จะเป็นรีโมทที่ใช้ในการสั่งเปิดปิดแอร์ตอนนี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น TV Box นะครับผมแล้วก็จะมีตัว Alexa อ่ะเรานี่เป็นไงพูดปุ๊บน้องเขาก็ตื่นเลย แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ มี Smart Speaker แล้วก็จะเป็นแบบสเตอริโอด้วย อันนี้ผมมีซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวนี้ Google Home Mini รุ่นเก่าจึกเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว Nest นะครับ รุ่นใหม่กว่านี้อยู่ในห้องนอน แล้วก็จะมีตัวนี้เพิ่มมาอีกอันนึงนะครับผมมาแกะกล่องใช้งานกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่ ตัวนี้เนี่ยมันต่างกับ Redmi ยังไง ซึ่งตัวนั้นมัน 800 กว่าบาท 900 ใช่ไหมตัวนี้ประมาณ 1,500 1,600เลยนะ เปิดตัวมาเนี่ย 3,000 บาทได้ ซึ่งตอนนี้ราคาลดลงมาเยอะมากแล้วนะครับผมมาเริ่มใช้งานกันเลยดีกว่า ก็เปิดกล่องขึ้นมา เดี๋ยวมาดูที่เขาไฮไลท์หน้ากล่องกันหน่อยดีกว่านะครับ ตรงนี้ผมจะอ่านให้ฟังก็จะมี Bluetooth สามารถ Connect ได้มี AUX in นะครับ แล้วก็ Line in SPDIF แล้วก็มี Optical ด้วยนะครับสำหรับใครใช้แบบเครื่องเสียงตัวใหญ่ๆนะครับผม อันแรกเลยเนี่ยก็จะมีสายมาให้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันหัวเป็นแบบไหน แล้วก็จะมีแบบที่ยึดกับผนังบ้านก็ได้นะครับผมหรือว่าติดกับกำแพงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีสกรูแล้วก็มีน็อตมาให้เรียบร้อยเลย manual ข้อมูลของผลิตภัณฑ์นะครับผมโอ้โหบอกมาหมดเลยนะว่าแต่ละช่องเนี่ยไอช่องไหนมันคืออะไรกันบ้างนะครับผมนี่เรียบร้อยโอ้โห soundbar ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวมากๆเลยนะผมเนี่ยโอเค มาดูข้างในกล่องให้มันหมดกันก่อนเลยดีกว่า แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นปลั๊ก power นั่นเองนี่สายไฟของปลั๊ก power นี่ค่อนข้างยาวนะครับผมเนี่ยโอ้โหแล้วก็ยาวไปถึงนี่เลยนะ ค่อนข้างดูพรีเมียมนะครับผมแล้วก็ตัวผ้าวัสดุของเขาข้างหน้าเนี่ยดูสวยหรูมากเลยนะฮะนี่ ก็ข้างหลังนะครับผมก็จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็ข้างหน้านะครับผมก็จะมีปุ่มบวกลบ แล้วก็จะมี Bluetooth aux in Line in SPDIF แล้วก็ Optical นะครับผมมาดูกันข้างหลังดีกว่าว่าเขามีพอร์ตอะไรกันมาบ้าง โอเค พามาดูใกล้ๆกันหน่อยดีกว่านะครับ อันแรกตรงนี้เลยก็จะเป็นสาย power นะฮะนี่ก็เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ โอเค อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัว SPDIF นะครับแล้วก็จะมีสาย AV เนี่ย2อันเป็น Line in นะครับและอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็สามารถต่อจากตัว Alexa ผมได้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีฟังก์ชันให้ต่อเป็น Line out ได้นะครับผมแล้วเนี่ยมัน out ออกมาก็มา in ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลองฟังก์ชันนี้ผมไม่มีสาย 3.5 นะ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่ให้แขวนกับผนังนะครับเนี่ยซ้ายขวาเลยนะครับผมแล้วก็ข้างบนก็ใช้งานจริงให้ดูกันหน่อยดีกว่า มาวางข้างหน้าผมเอ้ยชุบโอ้โห บังสมิธเลยเอ้ยแต่ว่ามันพอดีมากเลยนะเนี่ยแต่ว่าข้างหลังนี่มันโดนบังไปหมดแล้วอาจจะวางไว้ข้างหลังทีวีนะครับผมแล้วก็มาลองดูกันหน่อยดีกว่าว่ามันจะ work ไหมนะมาแต่เดี๋ยวคลิปนี้ผมวางไว้ข้างหน้าก่อนนะครับผมเพราะว่าเราจะโชว์ตัวนี้เนาะเสียบปลั๊ก
Okay.
power เรียบร้อยเรามาเสียบไฟกันหน่อยดีกว่าไฟมันก็จะมาตามช่องที่เรากดเลยนะครับเดี๋ยวผมขอลองเป็นบลูทูธก่อนเลยกันง่ายสุดละอ่ะกดไปเป็นบลูทูธมันก็จะกระพริบค้นหาสัญญาณนะครับแล้วอย่างตอนนี้ผมใช้เป็น Mi Box S ใช่ไหมเราก็สามารถใช้เป็นบลูทูธได้นะ
Playing from Mi Box.
ตอนนี้มันเชื่อมต่อกับ Alexa อยู่นะมันก็เลยพูดขึ้นมาแล้วก็มาตรง Add Accessory ตรงนี้นะครับผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นโอเคแล้วก็กดตกลงไปรอมันอ้าวเจอแล้วMi Soundbar เร็วมากๆกด Pairing Xiaomi RC Keyboard Mi Soundbar อ้อนี่ไงเจอแล้วลองมาเล่นกันหน่อยดีกว่าว่าเสียงจะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โหติดลิขสิทธิ์แน่นอนจังหวะนี้ โอเคนี่ก็เป็นเสียงจาก soundbar เลยนะครับผมเพื่อนๆอาจจะแยกไม่ออกนะคือแบบเสียงที่ผมพูดกับเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมให้มันเล่นไปแป๊บนึงก่อน
Okay.
เปิดเสียงเปิดเสียง ลดเสียง นี่ก็มากดเพิ่มลดตรงนี้ได้เลยนะครับก็กดค้างเดี๋ยวผมจะเปิดให้มันสุดไปเลย โอ้อันนี้คือสุดแล้วนะ เราก็มาเบาเอาตรงนี้ ที่จริงอ่ะใครจะฟังตอนเนี้ยที่ผมเล่นอยู่อ่ะให้ใช้ตัวนี้นะครับผมหรืออย่างน้อยก็หาเป็นหูฟัง True Wireless หรือหูฟังอะไรก็ได้ปกติอ่ะที่มันไม่ใช่มือถืออ่ะมันจะแยกไม่ออกนะครับถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นแบบใช้มือถือฟังเสียงที่มันได้ออกมาจากตัวเนี้ยมันแยกไม่ออกจริงๆนะลองหาหูฟังมาดูแล้วจะว้าวมากๆโอเค โอ้โหนี่เสียงเบสแน่นมากๆตึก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 มาเต็มนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยมี speaker ถึง8ตัวด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะมีตัวเบส2ตัวนะครับจะเป็น 2.5 นิ้วเลยนะครับผม bass driver คูณ 2 อยู่ในนี้8 speaker อยู่ในนี้นะครับแต่ว่าไม่บอกว่า sound เนี่ยใช้เป็นกี่วัตต์นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตัว compare กับ Redmi Soundbar ก็ตัว Redmi Soundbar นะครับผมจะมี speaker อยู่ 2 ตัวแล้วก็จะไม่มี driver ของตัวเบสนะครับผมซึ่งมันแตกต่างกันยังไงก็ตัวนี้มันจะให้เสียงที่ทุ้มมากกว่านะครับแล้วก็ให้โทนเสียงที่กว้างกว่านะครับผมแต่ว่าตัวนั้นมันจะราคาค่อนข้างถูกกว่านะครับผมเกือบจะครึ่งหนึ่งเลยนะมันก็ตามราคานะครับถ้าเกิดว่าช่วงราคานั้นก็ถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับผมเพราะว่ามันราคาอยู่ที่ประมาณ900บาทเองเนาะแล้วตัวนี้มันก็ราคาประมาณ 1,500 นะครับผมก็สมกับราคาทั้งคู่เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ชอบอีกก็ยังมี10,000หรือว่า 60,000 ก็มีนะครับแล้วแต่ budget ที่เรามีเลยซึ่งทั้งสองตัวนี้มันก็ได้ max สุดของราคาเขาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงอื่นให้ฟังบ้างดีกว่าเผื่อจะได้ดูหลายๆช่วงจังหวะทำนองกันสักหน่อยนะ เดี๋ยวสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ยินเป็นแบบผมนะ เฮ้ยซ้ายขวา ขวา <laughs> ก็จะเสียงดีขนาดนี้เลยนะครับ อย่าลืมอีกทีนึงหาหูฟังมาฟังด้วยนะ แล้วก็ไม่มีเนี่ยใช้เป็นตัว True Wireless ก็ได้สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าบลูทูธเนี่ยเสียงมันจะตรงกับปากหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองให้เลยดีกว่า มองไม่น่าจะเห็นนะครับ ตัว Magic Home 130 บาทเองสามารถเปลี่ยนไฟเส้นธรรมดาเนี่ยให้อัจฉริยะได้นะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็จะโอเค หลังจากที่ผมได้ทดลองดูมาเนี่ยก็ต้องขอบอกเลยว่ามันมีเหลื่อมกันนิดนึงนะ มันไม่ถึงกับตรงเป๊ะเลยทัทีเดียวนะครับผม เพราะว่าเขาเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะ แต่ว่ามันไม่ได้ช้าจนน่าเกลียดหรือว่าแบบดูแล้วมันแยกออกไปเลยไม่ถึงขนาดนั้นนะ เรามาลองดูสาย 3.5 กันบ้างดีกว่านะครับผม มันน่าจะเร็วขึ้นกว่านี้ เราก็น่าจะ sync ได้ตรงจังหวะมากขึ้นนะครับผมไปดูมาเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าหลัง Mi Box S เนี่ยมันไม่มีช่องเสียบ 3.5 มาให้นะครับผม แล้วก็ผมก็ไม่มีสายด้วยเช่นกัน โอเคครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้กับตัว Mi Box S อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราดูมือถืออยู่หรือเราอยากจะ cast เสียงไปก็ได้นะครับ ก็ใช้เป็นตัวบลูทูธปกติเนาะ อันนี้ก็จะทำงานเหมือนกันเลยนะครับ โอเคตะกี้ไปดูมาเพิ่มเติมให้แล้วนะครับผม อันนี้มันเป็นสาย SPDIF ที่มันแถมมากับเจ้าตัว Soundbar นะครับ ผมเนี่ยไปดูหลังทีวีแล้วก็ลองเสียบทุกปุ่มแล้วมันก็ยังไม่ติดกับ soundbar นะครับทีวีผมมันน่าจะเก่ามากไปแล้ว ไม่รู้ว่ามันต้องใช้เป็นตัวไหนนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันสามารถเสียบหลัง soundbar แล้วก็เลือกเป็นปุ่ม SPDIF ได้เลยนะครับผม เรามาลองทดสอบกับทีวีปกติของผมกับ soundbar กันบ้างดีกว่าว่าเสียงเนี่ยมันจะต่างกันยังไง อย่าลืมเพื่อนๆเนี่ยหาหูฟัง True Wireless อันเล็กๆมาก็ได้อย่างน้อยนะครับ ถ้าเราไม่มีหูฟังครอบหูเนี่ยเราจะได้เห็นความแตกต่างกันนะครับผมถ้าเกิดว่าฟังแต่ว่าตัวมือถือที่เปิดดู YouTube เนี่ยมันจะไม่ต่างกันแน่ๆครับผมมาดูกันเลยดีกว่า
Okay.
เริ่มจากตัวทีวีนะไปเดี๋ยวผมจะพยายามเปิดเนี่ยให้มันเท่ากันนะ ความดังเนี่ยผมจะเทียบจากหูผมนะ จำเสียงเบสความดังไว้ให้ดีนะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือผมไว้เรียบร้อยแล้วมาลองดูตัวนี้กันบ้างดีกว่าว่าเสียงจะประมาณไหนนะ นี่เป็นไงผมเสียงมันคนละมิติกันเลยนะผมเนี่ยแค่ดูไซส์ก็รู้แล้วอันนี้มันเป็นแค่อะไรที่มันติดมากับทีวีนะครับแต่อันเนี้ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อการนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆอาจจะยังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวให้ฟังจังหวะเสียงตุกตุกตุกอีกทีนึงนะเดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้ให้ฟัง ตึกตึกตึกมันไม่ค่อยจะมีย่านเสียงใช่ไหมเหมือนกับมันเรียบๆนะ แล้วเราลองฟังจากตัวนี้ เนี่ย มันคนละไอ้นี่มิติกันเลยนะ ตึกตึกตึก โอเค แล้วเมื่อกี้ผมก็ไปเจอสายออกมานะครับผมสาย 3.5 เนี่ยที่มี2ขีดเนี่ยซึ่งตัวนี้มันกากมากเลยคือมันใช้ไม่ได้เสียบไปปุ๊บเสียงหึง เหมือนกับว่าตัวขั้วเนี่ยมันไม่ดีนะผมเขาทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ก็เลยเอามาลองให้ดูไม่ได้นะน่าเสียดายมากๆเราลองมาดูสเปคของเจ้าตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับว่ามันเนี่ยโหดแค่ไหนก็ตัวนี้นะครับผมมีความกว้างถึง 83 เซนติเมตรเลยเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 1.79 กิโลกรัมนะครับเป็นพลาสติกบวก textile material นะครับผมซึ่งตัว Redmi จะเป็นพลาสติกเฉยๆใช่ไหมตัวเนี้ยมันจะเป็น textile หรือว่าเป็นผ้านะครับผมอยู่ด้านหน้าซึ่งจะให้ความรู้สึกเอ้ยมันดูพรีเมียมกว่าเจ้าตัว Google Home Mini นะครับผมสำหรับเจ้าตัวพลาสติกที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยลองจับเทียบกันดูแล้วนะครับผมจังหวะนี้มีแจ็ค 3.5 มี Audio In แล้วก็มี Digital Output นะครับผมโอเคนี่ก็จะเป็นสเปคของเจ้าตัวนี้เนาะแล้วก็ราคาตอนนี้เจ้าตัวนี้มันอยู่ที่ 1,540 บาทนะครับซึ่งเปิดตัวมาเนี่ย 3,000 ซึ่งถูกลงเยอะมากเลยนะครับผมผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีMi Box S อยู่แล้วนะครับผมเพิ่มไอ้ตัวนี้ไปอีกตัวเนี่ยเชื่อมบลูทูธไปเนี่ยรับรองดูคอนเทนต์มันยิ่งกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็วันนี้นะครับผมเป็นวันที่ยิ่งใหญ่อีกรอบหนึ่งที่เราคู่ควรแก่การเสียเงินนะครับผม 12 12 เนี่ย Shopee เขาก็จะมีโปรโมชั่นแล้วก็โค้ดเยอะมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนี่นะผม Shopee Live ทุกเที่ยงคืนเที่ยงวัน6โมง3ทุ่มมันจะมีทั้งโค้ดส่งฟรีโค้ดส่วนลดไม่ว่าจะเป็น 1,000 หรือ 2,000 บาทเลยนะครับแล้วก็มี Shopee Live Mega Festival นะครับรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทที่เขาแจกกันเลยนะหรือเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกดโค้ดไม่ทันหรืออยากรับรู้ข่าวสารก็ให้ add ไลน์ Shopee เอาไว้นะครับเขาก็จะมีโค้ดมาแจกแล้วก็จะมีข่าวสารมาบอกว่าผลิตภัณฑ์ไหนลดหรือว่าน่าซื้อนะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมของเจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดว่าอยากดูเปรียบเทียบระหว่างตัวนี้แล้วก็มีMi
Okay.
Stereo 2 อันเลยนะแล้วก็ Google Home Mini กับ Alexa เนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย